ชมคะไปดูในเรื่องของเศรษฐกิจและการลงทุนกันบ้างค่ะ ประเทศไทยเนี่ยนอกเหนือจากเป็นหมุดหมายทางด้านของการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ยังเป็นหมุดหมายสำคัญในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะบริษัทค่ายรถยักษ์ใหญ่ของประเทศจีนนะคะ ได้เลือกประเทศไทยเป็นฐานการผลิตนะคะ ประเดิมการลงทุนในเฟสแรกกว่า แปดจุดแปด พันล้านบาทค่ะ สมรภูมินะคะในเรื่องของฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่กำลังดุเดือดมากๆค่ะที่ผ่านมานะคะ บี โอ ไอ ของไทยได้มีการอนุมัติการส่งเสริมโครงการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าทุกประเภท รวมทั้งหมด ยี่สิบสาม โครงการค่ะ จาก สิบหก บริษัท มูลค่าเงินลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ต่อมานะคะ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ ได้เปิดเผยค่ะว่า รัฐบาลจีนได้เห็นชอบนะคะให้บริษัทฉางอันออโตโมบิลผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของจีน ยื่นขอรับนะคะการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ แล้ว มีการลงทุนในระยะแรกเนี่ยมูลค่ากว่า แปดพันแปดร้อย ล้านบาท เพื่อจัดตั้งฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวา ทั้งประเภทยานยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ หรือ บี อี วี Plug-in Hybrid หรือ พี เอช อี วี แบบไฮบริดค่ะ หรือว่า เอช อี วี แล้วก็ อาร์ อี อี วี ด้วยนะคะ กำลังการผลิตในระยะแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน คันต่อปี เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยจะจำหน่ายทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกไปยังกลุ่มประเทศอาเซียน รวมถึงออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อังกฤษ แอฟริกา แอฟริกาใต้ แล้วก็ตลาดอื่นๆด้วยค่ะ
บริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทนี้นะคะเลือกประเทศไทยของเราเป็นฐานในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า และได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลจีนในครั้งนี้ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นและความพร้อมของประเทศไทยของเราที่เป็นแหล่งผลิตรถยนต์ที่โดดเด่นของภูมิภาค โดยทางบริษัทนะคะก็ได้เดินทางไปพบทางด้านของประธานกรรมการบริษัทเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ โดยทางด้านของบริษัทนะคะมีแผนเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยในช่วงปลายปีนี้นะ นอกจากนี้ค่ะบริษัทยังมีแผนในการจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาชิ้นส่วนสำคัญ รวมถึงการพัฒนารถยนต์ในประเทศไทยในอนาคตอีกด้วย เนื่องจากเล็งเห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยนะคะมากกว่าการเป็นฐานการผลิต ขณะนี้ค่ะทางด้านของบริษัทนะคะก็ได้มีการผลิตยานยนต์ไฟฟ้ารายอื่นๆนะคะทั้งในเอเชียยุโรปอเมริกานะคะเข้ามาลงทุนร่วมกันนะคะประเทศไทยของเราเป็นฐานผลิตรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่อีกหนึ่งบริษัทของประเทศจีนดิฉันเชื่อมั่นเหลือเกินว่าประเทศไทยของเราจะสามารถเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่ถูกลงเรื่อยๆ
อืม